Well, I heard you crying loud.
สวัสดีครับเรียนมาดูในเรื่องของเส้นขนานนะครับ คำว่าเส้นขนานบทนิยามนั้นจะอยู่ที่เส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันนะครับขนานกันโดยที่เส้นตรงทั้งสองเส้นนี้จะต้องไม่ตัดกันนะครับลักษณะที่เห็นในรูปนั้น เส้นตรง AB ก็ได้ขนานกับเส้นตรง CD นะครับเส้นตรง AB นั้นก็ขนานกับเส้นตรง CD วิธีการเขียนสัญลักษณ์ของการที่เส้นตรงสองเส้นขนานกันเขาก็จะเขียนลักษณะอย่างนี้ว่า เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD นะครับ เส้นตรง AB นั้นก็ได้ขนานกับเส้นตรง CD เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คือขนานกัน นิยามต่อไป การศึกษาเลขาคณิตในเรื่องของมุมที่อยู่ภายในบนข้างกันของเส้นตัด นักเรียนดูภาพต่อไปนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าให้เส้นตรง PQ ตัวนี้ ตัดกับเส้นตรง AB และเส้นตรง CD ที่จุด E และจุด F ตามลำดับ นะครับ เราเรียกมุม P ตัวนี้ว่า นะครับมุมที่อยู่ภายใน นะ Q ตัวนี้ P กับ Q คู่นี้นะครับเราเรียกมันว่ามุมที่อยู่มุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด PQ นะฮะ ทำไมนะครับ เราเรียกมุม P กับมุม Q นี้ว่ามุมที่อยู่ภายในนะครับมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด นี่คือคำนี้นะครับ และมุม RS นี้เราก็เรียกมันว่ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดเหมือนกัน นะครับนะเส้นตัด PQ ตัวนี้นี่คือมุมภายในที่เกิดขึ้น พูดง่ายๆนิยามนั้นนักเรียนก็ควรจะทราบว่าถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน ถ้ามีเส้นตรงอยู่สองเส้นแล้วมันขนานกันนะครับมีเส้นมาตัด มุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันนั้น จะต้องบวกกันได้180คือคู่นี้ กับคู่นี้จะต้องรวมกันได้180นะครับหรือไอ้เจ้าคู่นี้กับคู่นี้รวมกันสีแดงนี้ก็ต้องได้180นะฮะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน ผลบวกของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันเท่ากับ180อันนี้เรียนจำไว้ นะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสองเส้นนั้นขนานกันเช่น เส้นตรง PQ นะ กับเส้นตรง RS นะครับแล้วก็มีเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งมาปุ๊บนะครับมุมตัวนี้เป็นมุม x ตัวนี้เป็นมุม y มุม x บวกมุม y นั้นเนี่ยมันจะต้องเท่ากับ180องศา นะมันจะต้องเท่ากับ180องศาคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ผ่านเส้นตรงที่ขนานกันนะครับ เส้นตรงสองเส้นขนานกัน PQ กับ RS นั้นขนานกัน ขนานกับ RS มีเส้นตัดผ่านปุ๊บมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันจะรวมกันได้180เสมอ หรือกลับกันถ้ามุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันนั้นรวมกันได้180องศาแล้วเส้นตรงคู่นั้นก็จะขนานกันนะครับนี่คือทฤษฎีบทของมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ตัวอย่างเช่นเรามาดูคู่นี้นะครับ คู่นี้ นะฮะมุมที่เกิดขึ้นคือ115กับ65 115กับ65นั้นเนี่ยเรารวมกันจะได้180ถูกไหมฮะ รวมกันจะได้เป็น180องศาเพราะฉะนั้นข้อนี้นักเรียนสรุปได้นะครับว่าจากทฤษฎีบททางเลขาคณิต AB นั้นก็จะขนานไปกับ CD ครับ เส้นตรง AB นั้นก็จะขนานไปกับเส้นตรง CD นั่นเอง นะเส้นตรง AB นั้นก็จะขนานไปกับเส้นตรง CD นะฮะ อันนี้ครับ เส้นตรง AB ก็จะขนานกับเส้นตรง CD นะครับ ต่อไปมาดูครับถ้าสมมุติว่าในรูปนั้นเรากำหนดให้ โจบอกว่า เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD โดยมี PQ ตัวนี้เป็นเส้นตัด จงหาว่า x เท่ากับกี่องศา อย่างนี้นะครับถ้าโจทย์กำหนดให้ลักษณะอย่างนี้ ก็แปลว่า2เส้นขนานกันมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดนั้นรวมกันจะต้องได้180นี่คือ 5x บวก5เท่ากับ180 5x นั้นเป็น175 x เดียว5หารคือ35องศา ได้ x เป็น35องศานะครับ x ที่ได้จะเป็น35องศาคือคำตอบ นี่คือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ข้อนี้เหมือนกัน จากรูปกำหนดให้ เส้นตรง AB ขนานกับเส้นตรง CD จงหาว่า x เท่ากับกี่องศาครับ ตรงนี้นะฮะตามรูปนี้นะครับ เราจะได้ว่ามุม PEA กับ BEF นั้นคือเป็นมุมตรงข้ามกัน เพราะนั้นตามรูปนี้ตรงนี้ก็ต้องเป็น 2x ด้วย ตัวนี้ก็ต้องเป็น 2x ด้วยนะครับมุมตรงข้ามตัวนี้เป็น 2x ด้วย และเส้นตรง 2 เส้นนี้ขนานกันคือ AB กับ CD นั้นขนานกันตามที่โจทย์บอก นะครับแปลว่าผลรวมของมุมภายใน 2x บวกกับ 4x บวก 30 นั้นจะต้องเท่ากับ 180 ครับ 2x บวก 4x บวก 30 จะต้องเท่ากับ 180 นะครับซึ่งตัวนี้จะได้เป็น 6x บวก 30 เท่ากับ 180 มุม 6x เท่ากับ 150 องศาครับ x เฉยๆก็คือ 6 2 12 6 5 30 x เท่ากับ 25 องศานะฮะในข้อนี้ มุม x ในรูปนี้จะเท่ากับ 25 องศา ถ้า 2 เส้นนะครับ AB กับ CD ขนานกัน 2x นี้เป็นมุมตรงข้ามนะครับมุมนี้ 2x ด้วยนะก็จะได้เป็นรูปนี้ แล้วก็จะได้ว่าผลรวมของมุมภายในบนด้านเดียวกันของเส้นตัด จะเท่ากับ